นะครับไม่ต้องซื้อเป็นแสนนะครับ เพื่อนๆก็ซื้อได้นะครับ ใบละ 50 บาทนะครับ พี่นะครับ สดสีนะครับ สั่งมา 10 ใบจากประจวบคีรีขันธ์นะครับ หมู่ 3 นะครับ 1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบนะครับเนี่ยครับใบละ 50 ของแท้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อเป็นแสนนะครับ ก็สั่งซื้อติได้แล้วนะครับ สบายๆเลยนะครับ เมื่อเช้านะครับเขาบอกว่าเป็นแสนใช่ไหมนะครับ โทรมาดอกว่าเป็นแสนนะครับ ไม่ใช่นะครับ ใบละ 50 นะครับ จะซื้อแสนติก็ไม่ขายนะครับ ติก็จะขายแค่ 50 บาทนี้แหละครับ เอาเป็นว่านะครับรีบแพ็คกันเลยนะครับพร้อมเดินทางนะครับที่สำคัญนะครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เก็บเงินปลายทางค่าส่งก็100 เดียวนะครับ ถ้าโอนค่าส่งก็59นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ100นะครับ ครับผมเพื่อนๆสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ใบละ 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ อย่าไปซื้อเป็นแสนเชียวนะครับ เพื่อนๆซื้อเท่านี้พอครับ ใบละ 50 ครับ